มาหดผัก หลานน้อยก็อยากมาหดนำ เห็นเฮ็ดก็อยากเฮ็ด
แล้วฝักตรงไหนอ่ะ
ก็หดไปเลย โอ้ย โอ้ย เอามาหดใส่ สีดหดมะเขือ โอ้ย ต้นมะเขือกะละท่วมหัวเด้ ด้านนี้ล่ะ ป๊าด คืองามแท้มะเขือนี่กะ เอาใส่เอาหดนะ มะเขือ มะเขือ นะ กราบสวัสดีเด้อสู่ผู้สู่คน บ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศ ก็ยินดีเข้าสู่ช่องลุงไรอีสานบ้านเฮาคือเก่าคือเดิม มาพบมาพ้อกันกับตอนท้ายค่ำลงแลง มาหดผักให้ยาย ยายบ่อยู่ ก็เลยมาหดให้เพิ่น มากับหลานน้อย ไปเบิ่งนำกันว่าผักเพิ่นงามส่ำใด มาหดผัก หลานน้อยก็อยากมาหดนำ เห็นเฮ็ดก็อยากเฮ็ด
แล้วฝักตรงไหนอ่ะ
ก็หดไปเลย โอ้ย โอ้ย เอามาหดใส่ หดผัก ผักก็มีหลายอย่างหลายแนวผสมผสานกัน ผักกาดแน่พี่น้อง นี่กะปลูกพอได้กิน ผสมผสานกัน ผักกาดแน่ ผักบัวแน่ โอ้ หลายอย่าง ก็มี อันนี้แม่นผักเสี้ยนพี่น้อง อันนี้ผักเสี้ยน โอ้ งามเลย ผักเสี้ยนเพิ่น ของยายบ่ได้มาเบิ่ง มื้อนี้เพิ่นบ่อยู่ก็เลยมาหดให้เพิ่นตอนแลงๆ พี่น้อง ท่งไฮ่ท่งนาพุ้นละ ก็บ่มีหลายอย่าง อันนี้ก็ผักหยังนี่ ผักกาดขาว นี่ งาม มีอย่างละเล็กละน้อยพี่น้อง พอได้อยู่ได้กินนี่แหละ ปลูกพอได้กิน พอบ่ได้ซื้อเพิ่น ทางพุ้นก็แม่นมะเขือ อันนั้นกะพอได้เก็บได้เล็มอยู่ ป๊าดะ หลานน้อยกะ โอ้ หดน้ำจากๆ เอาใส่ข้างหลังนะ ใส่ข้างหลัง ใส่ข้างหลัง ผักบัว งามๆ
โอ้ย ค่ะแม่
โอ้ หดดีๆ เอ้า สวัสดีป้าลุงละบ่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
<laughs> น้ำ เออ สีดใส่นะ
สวัสดี
เออ เพิ่นพะอยากหด เอ้า ปล่อยให้เพิ่นหด บรรยากาศค่ายค่ำลงแลงพี่น้อง โอ้ อยู่ท่งนา แล้วกะมีบ้านนั่งเล่นอยู่ท่งอีกหลังหนึ่ง น้อยๆ พอได้อากาศร้อนๆ ก็ออกมาเล่นอยู่ข้างนอกนี่กะพอได้เย็นอยู่พี่น้องเอ้ย อยู่ท่งนาพอดี ขึ้นไปแล้วก็เหลียวลงพู้นแหล้วท่งนา เอา หดดีๆ นะ โอ้ ลุงไลก็บ่ได้ลงคลิปมาหลายมื้อละ 2-3 มื้อละพี่น้อง เป็นหวัดเป็นไข้ โอ้ย จักเป็นจั่งใด เอา พอแล้วอันนั้นน่ะ โอ้ ผักมุ่นเบิดแล้วฮะนี่ เอาขึ้น เต็งผักแล้ว โอ้ย เนี่ย เอาเกี่ยวใส่หยังอันหลัก ไม่เอา มันเกี่ยวหลักนะ มันเกี่ยวหลัก
ยังไงสะ
เอาก็ยกข้าม หดเบิดละบ่ทางหลังอันนี้
หมดแล้ว
ฮะ
หมดแล้ว
ไปหดมะเขือไป เด้ สีด หดมะเขือ โอ้ย ต้นมะเขือกะละท่วมหัวเด้ ด้านนี้ล่ะ ป๊าด คืองามแท้มะเขือนี่กะ เอาใส่เอา หดนะ มะเขือ มะเขือ นะ เออ มันอย่าให้มันกาย อย่าให้มันกาย เฮ็ดดีๆ เฮ็ดดีๆ
โอ้ย อะไรกัน หดอันนี้ก็ยังบ่
หดแล้ว หดแล้ว เสร็จแล้ว
อีพ่อ อีพ่อ หดมากลางนี่ยัง
หดแล้ว เอาใส่มะเขือนี่ เดินมา เดินมา เดินมานี่ มาอยู่ตรงนี้นี่ เดินมา ดึง เออ เออ ปล่อยให้มันดนๆ เอาใส่เหง้า เออ โจก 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 ใส่เหง้าแบบนั้นแหละ ข้างหลัง มันกายแล้วนะ ให้มันถืกต้นมะเขือ โอ้ย
มันเปียกเบิดแล้วนี่
โอ้ย เปียก เปียกก็บ่เป็นหยัง เดี๋ยวก็เปลี่ยน
คุณบ่
นี่ หดดิ แบบนี้นี่ ลง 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 มันสิล้ม โอ้ เป็นหมาก กำลังเป็นหมาก สิกลับแล้วบ่
บ่แล้ว
ฮะ อย่าเล่นดิน คือไปเล่นดินห้ามเล่นดินเด้อ โอ้ งามมะเขืองามคัก กำลังใส่หมาก เออ เฮ้ย ไปไปไป
ที่ใช้ข้อของ
เอาหดหดหดสุดท้ายเด้นี่บ่ให้มันเปียก สิเฮ็ดดีๆ สีดใส่อันนั้นพู้น ผักเนาะ เอาอย่าสีดใส่อันนี้ห่วย
เป็นบาปมันเป็นพระเขาพูดนี่
ใส่ ผักหอมป้อม โอ้ ผสมประสานกัน ได้ทุกอย่าง ได้กินทุกอย่างพี่น้องเอ้ยมีผักหอมป้อมผักบัว ผักเสี้ยนผักเสี้ยนเพิ่นเก็บไปขายกะ ได้ เซาละ40-50เซาละ100
พี่พ่อเอาออกได้นี่
เฮ้ยเอาออกให้ยัง
ฉันมาเสียบอยู่นี่ เสียบอยู่นี่
มันสิทางตีน พูดไป เสร็จหรือยัง ไปกลับ ไม่หยังพะนี่
กระน้ำขี้ตกเข้าปากเด้
<laughs> น้ำขี้ตมเข้าปากอยู่ไส เฮ้ยไปหานี่ละ
เบิ่งสภาพอีพ่อขี้ตมเต็มมั่ง
เออไปเปลี่ยนเอา นี่ถอดออกอีกอ่ะ ไป กลับ เอ้า บ่เมื่อบ่
บ่ได้
ค่ำแล้วบ้านี่ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปส่ำนี้ขอขอบคุญขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องลุงไรอีสานบ้านเฮา ให้กำลังใจมาตลอด คำละพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม